เริ่มมานัดสิไล่เมื่อแล้วขนาดนี้ ขี้ดื้อเกินบ่ อันสบายดีปะลุงแน่ สวัสดีครับปะลุงแน่
สวัสดีครับป้าลุง
ค่ำแล้วพี่น้องตะเวนกระตกดินแล้ว ตะเวนตกดินแล้ว
กินข้าวแรง
ตะเวนตกดินแล้วนะ ข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุง
น้อง
กินข้าวกันยังเนาะ
ตำมักแตง
ตำมักแตง
เห็ดปวกแกงไก่ หลายอย่าง
มาเด้อพี่น้องอาหารแลง
อาหารแลง แลง
มาเด้อป้าลุง
พี่น้อง ทำน้ำกันเด้อ
มาเด้อป้าลุงเด้อ น้ำมักทินให้แม่น้ำมักทินน้ำมักทินให้แม่มักทินให้แน่ลูกมักทินให้แน่
มาไปเยอะเล่นพี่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 ไม่ไม่ไม่ พี่พัก
ได้ได้ลูกได้ได้ได้แล้วบ่ต้องเฮ็ดนั่นน่ะ
มาพี่ฮะมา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 ขอหน่อยมามามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปใช้วนหันปลาลูกเลย
เกี่ยมเกี่ยมเกี่ยมมาแล้วเกี่ยมมาแล้ว
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เกี่ยมเกี่ยมนั่นอุ้ยยานเด้ ยานเด้ ยานเกี่ยมเด้
มามาให้แม่มา ขี้ดื้อบ่จ้างนี่เมื่อบ้านโมงโลดทะดื้อนั่นนี่นะ
พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
เมื่อบ้านโมงนะ เออเมื่อพอจัดมายังเมื่อบ้านโมงแล้วสบายดี
สบายดี
หรือว่าปิดนะเนาะ สบายดี
เป็นแล้วเริ่มแจ้งออกแจ้งออกแล้ว
ว่าเป็น
ไอ้วันไหนก็ว่าเป็นขึ้นว่า ว่าซักขึ้น
กินข้าว
พักขมิกก็นี่ พักขมิกกินกับหลาบไก่เนาะ
น้ำกูกินข้าว อยาก
เขาก็ใส่ติ๊บเดียวกันจริงๆก็มีหลายติ๊บอยู่เขาก็เทินมาเลย
จึงจึงนำแม่ จึงเนี่ย แต่ นำจริง
ไปลูกกินข้าวเร็ว
ลูก
เร็ว น้ำนอนใช้มาแรงนะ
ใช้สิลูกนอนใช้
นอนน้ำมุ้งหรือนอนบ้านใหม่
เยี่ยมเยี่ยมมาแล้วอุ้ยยานเด้ จิงจกจิงจก เยี่ยมเยี่ยมนั่นอุ้ยยานเด้นั่นนั่นออกมาแล้วนาตีนนั่น นาตีนนั่นนาตีนนั่นนาตีนนั่นยังยุ่งมันจะกินยังนั่นนี่โหนี่เฮ้ย ยุ่งกิน
ต้องกินมาขึ้นจ้ะ
กินกินนะ
ต้องเกี่ยวมันถึงหามันเยอะหาเด้อ
เยี่ยมเยี่ยมมาแล้วอุ้ยตัวนี้ไง
บักฮัน อ้ายดิน มาแม่ มาแม่ ฮัน มา
อย่างเยอะโอ้ย ใจให้ปวงหมด
<laughs>
นี่แกงเห็ดปวกจัก
โอ้ยหายเด้บักฮัมมาไหม
กิน ตกตกอย่างนี้ หำอยู่
มาแม่จะผูกไหมวะ
มันก็ดื้อ มันก็ดื้อเอา
เอามา
บัก
เอามาเอามาเอามามา
ยินเสียงกระจก
จับหลาเข้าเสือมาเลยเด้อ
ไม่ใช่ขนมมาหำเด้ ไม่ใช่ขนมมาหำเด้ กินบ่แกงเห็ดนี่ กินน้ำต้มบ่
น้ำต้ม
งานแล้วเป็นแล้วป่าลุงบ่ดู
ใจจิ๊กจิ๊ก
กินข้าว
ไปจิ๊กจิ๊ก
ป่าลุงกินข้าวหอมป่าลุงกินข้าวเด้อ
อ๋อ
บายบายดูเห็นบายบายป่าลุงดู
ต้องกินข้าวเด้อบอก
ป่าลุงกินข้าวเด้อหอมป่าลุงดู ใช้ปลาลุงดูใช้ปลาลุงดูใช้ แมงใหม่
ลุงกินข้าวเด้อเอา
ง่ายง่ายใช้หรอ
มันแต่ผม ไปอันเอียงรับจ้างเขาบ่อยาก
สบายดีเด้อสบายดี กินน้ำต้มบ่ กินน้ำต้มอยู่
มาลูกน้อง มาลูก
น้ำต้ม
มาลูก ยังเฮ็ดอะไรนะ ไม่ใส่น้ำลาย
ให้ขวด
พ่อไปแหลกพ่อยังแบบ
พ่อไปแล้ว
จัง
จางไว้ก่อน อยู่เจียบเอ้ยมาหาเร็ว
บักฮัม
น่ะน่ะน่ะ
ดื้อเด็ก เนี่ย
เรื่อยเด้อ
บักฮัมมา
ตกตกตก
ฮัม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 
เจียบมาเร็วเจียบมาหา
เอาเว้นยังบ่ดื้อ
มันกินดิมันกินดิ
เว้นก็บ่ดื้อปานใด
ขนาดต้องแค่ปลาแล้วมัน
มันเราน้อยก็ มันจะก็มา
ลงลงลง
พาเมื่อแล้วคันดื้อๆนั่นนี่พาเมื่อก็เด้อ
บ้านโต๊ะเพื่อน
ทำมาทำดื้อเลยพาเมื่อเด้อ เขาเห็นแห่งอย่างเริ่มทำ
แม่แม่แม่จะไม่ตีได้นี่ นี่
ถูกไหวถูกไหว
ไปคายตู้เย็นไปเอาขนมไปเอาน้ำมะพร้าวเด้อ เอาน้ำมะพร้าวใส่เด้อ โอ้ยใช้ตู้เย็นบาลุง ใช้น้ำมะพร้าวใช้น้ำมะพร้าวเด้ เห็นหรือเปล่ากินเบิดแล้วเปล่า ไม่กินเบิดเลยน่ะ
เชิงเหรอว่าแม่นบ่เชิง
เอาบ้านน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวน้ำเด้อ
เขาตู้สิช็อตมึง ตู้เย็นสิช็อตมึง
ตู้เย็นดูดคักๆเอ้า เอามาแกงมาแซ่บอยู่มันมีอัน ปิ้ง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 อะไรเนาะ
ปิ้งนะ
ปิ้งไก่ปิ้งยังไป ปิ้งกบปิ้ง กินบ่ อีหยังไอ้
เยี่ยมเยี่ยมมันตู้เย็นนะเยี่ยมเยี่ยมออกมาออกมา ปิดไว้เลย เยี่ยมเยี่ยม
ขอบใจด้วยขอบใจอย่างนั้น พอแล้ว มันจะเปลืองไพ่พอแล้ว แซ่บนะ
ตัว พอแล้วพอแล้ว
ทำปิดด้วยทำ
คุณมันเบิ่งรถใหญ่ใช่ไหมเลย คุณทันทันอยู่ก่อน
ปิดตู้ไว้ก่อน
ปิดตัวไว้ก่อนครับ
เขาจะได้หูได้ตา ยังไปยังมาอยู่ก็ไปอีกก็ได้
เหมือนมันดิ พูด
โอ้เกี่ยมเกี่ยมมาเลยอุ้ยอย่าเด้ออกเลย เกี่ยมเกี่ยมเกี่ยมอีหยังอันนี้นะ นี่นี่นี่นะ
โอ้โหแล้ว จะว่าน
อีหยังจะว่าน่ะ
ไปเบิ่งเลย อีหยังจะว่า
กุ้งไหน
กุ้งยังบักนี่น้อย
นี่กุ้ง
โบ่แล้วบ่ได้ขัวมีแต่ว่านต้องเอาไปขัวก็บ่ อันนั้นข้าวฮะ
แล้วน้องข้าว บอกน้องข้าวนะคะ บอก นี่บอก ใช่กูเห็นนะ ถูก เกี่ยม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 
ทั้งเอื่อยทั้งออก บ่มีหยังแล้วพอเอาเมื่อเบิดแล้ว เอามาทำอยากที่รอค่ะ อันขึ้นนะ
ผมบอกง่ายไม่จะหกขนาดขนาด ปุ่นรถไงรถไงมาแล้ว รถเงี้ยมาแล้วผมอู้ยานด้วยผม
อืม
รถดูเขาอ่ะ
รถเอียงนะ
รถไงแกรถทั้งเขาว่ะ
เนาะ
ทั้งเขา มารับจ้างบ่มั้ย
หึ
จะไปรับจ้างมัดเขาบ่
มันนั่นว่าโอ้ยเบี้ยว่าไปพาไปหาหมอเบี้ยแกเจ็บขายางบ่ได้
อืม
ไป
เจ้าก็เลยไปมัดบ่
อืม
อืม
มันก็บ่แล้ว มันตุ้ยบอกให้ไปมันบ่ได้ไป
อืมยังไงเนาะ
ไง
อ๋อยุงจูมากใหญ่ๆเลย
มันก็นั่นมันต้องกวนพร้อมแล้ว
คือมัดก็คือรถ
มันยังขึ้นโลก
แรง
เราควรมันยังขึ้นโลก
มันขึ้น แช่ตู้เย็นไป
ฮะ
แช่เย็นไป แช่เย็นไป
นู่นน่ะยุงตัวบักใหญ่อะ
ปิดตัวเนี่ย
แช่เย็นไป แช่เย็นไว้ลุงไปกินเด้อ มันเย็นยังลุงจะกินไป
มากินได้มั้ยหลับแล้วโอ้ยงาน
ไป
รักขนาดเลยไปซื้อมากินบ่หรือไปท้องเสา
กูไม่ได้ซื้อนะ
เอามาเลยค่ะอาบน้ำก็ค่ะ
มึงหันแล้ว เก็บไว้เองเด้เขาด่าไป
แม่นเบิดอายุหรือไปจักขนาด
มันเบิดอายุยากินเมื่อกี้นี่ แช่เย็นไว้ซะก่อน
ไปแช่เย็นไหมไป
แล้วลุงจะแช่ไว้เขาต้องคิดว่าจะกินไว้
อาบน้ำก่อน
นี่
ไหวแล้ว
ปึ๊บไว้เอ้ย เย็นเจี๊ยบ
มากินข้าว
น้ำใกล้กันหมด
ว่าจะมันขึ้นยาแล้ว
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
มือนี่มัดเข่าไว้มันมือนี่มัดเข่าบ่
หางมันสิตก
แล้วว่ามือนะ บ่
หางสิตก
ยังเหลือหน้า3-4ให้
เราจะทำให้
อีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวพาไปลูก
มัดเขาไปใช้หน่อย
ท้ายน่ะท้ายน่ะขี่ดูท้าย เอาไปมัดเขารับจ้างมาจะแนมหาจับบ่เห็น
อืมยังหาอีกแล้วยื้อบ่
ดีแล้ว
มันหนักคุณบ่
จื้อ
มันหนักเข่าไปหาหมอร้านเขาไปหาหมอเมียกับขาขายางบ่ได้ยังมุนคุกอยู่
อืม
สุดเสียงของว่า
มันมุ่งโคตรบ่
หมายต่อยอย่างเงี้ยหั่น มาต่อยอย่างเงี้ยกันบอกคนมานำเด้อหั่น
เอายังบ่
แล้วมานำแม่บอก
โอ้ไม่เฮ็ดแนวนะครับ ตกแตก
แล้วหลุดง่ายบ่ เด้น้ำเอ้ยนัดคุม
อาหารน้ำมะพร้าวเนี่ย
อ่ะนั่งลงผูไปกินน้ำผูไป
น่าหลอนนะ
มัน บ่ไป
ตั้งนั่นแหละ
หก
เราจอบก็เท่าไหร่
70
เราจอบก็60 บาท ต้องพูดทั้งบ้านน้ำมุ่งหาที่ตรงไหน
200ไปมี200 200มัด
ต้องประมาณ
200มัดกะ120
เดี๋ยวแกหันมา
ไปค่ำแน่เลย
คำอะไรนะ คือว่าขึ้นบ่
ว่าขึ้นกับกูไปให้เฮ็ดนี่ดิ แล้วกูมาอีก
ได้อยู่เห็ดได้หนึ่ง
ได้เฮ็ดน้อยเดียวแล้ว
เอากับลุง ไปทากินน้ำข้าวน้ำเอื่อยพอ พอกันใหม่เด้อเพื่อนเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมเพลงเลยก็ป่วนอยู่
ไว้เบิ่งถ่าย